สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่า ในเรื่องเล่าความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา พิภพนาคา9พระองค์ จอมกษัตริย์นาคา9พระองค์ ผู้ปกครองแห่งพิภพบาดาล สำหรับพญานาคที่อยู่ในพิภพบาดาลนั้น ตามตำนานได้กล่าวว่ามีนาคกษัตริย์ปกครองอยู่9พระองค์ดังนี้ 1. พญาอนันตนาคราช เป็นเจ้าแห่งบาดาลที่มีพันเศียร เป็นราชาแห่งนาคทั้งปวง ในเกษียรสมุทร มักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ รูปร่างสวยงาม ได้ตามเสด็จพระนารายณ์เสมอ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเสสะ หรือเสสนาคราช เป็นพญานาคที่ขดร่างเป็นแท่นบัลลังก์เพื่อให้พระนารายณ์บรรทม เป็นที่มาของพระนารายณ์บรรทม 2. พญามุจรินนาคราช เป็นพญานาคที่มีอานุภาพมาก อาศัยอยู่ที่สระโบกขรณีใกล้ต้นไม้มุจริน สายพันธุ์ของพญามุจรินนาคราชคือพญานาคเจ็ดเศียร ซึ่งสืบสายพันธุ์มาจนถึงพญาศรีสัตตนาคราช นาคาธิบดีศรีสัตตนาคบาดาล ซึ่งเชื่อว่าเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคที่ฝั่งลาว 3. พญาภุชงค์นาคราช เป็นพญานาคที่มีผิวกายเป็นสีเทา มีหงอนและเศียรสีแดง มีเศียรหนึ่งเศียร เป็นเจ้าวิสุทธิเทวา เป็นพญานาคราชประจำองค์พระศิวเทพ หรือพระอิศวร อยู่ในตระกูลฉัพพยาปุตตะ 4. พระยาศรีสุทโธนาคราช มีผิวกายสีเขียวมรกต มีเศียรสีทอง9เศียร ผู้ครองเมืองหนองกระแสทางฝั่งไทย และมีบริวาร 5,000 ตัว เป็นพญานาคที่ชอบรักษาศีลปฏิบัติธรรม และมาที่พระธาตุพนมเสมอ เป็นเพื่อนกันกับพญาศรีสัตตนาคราชที่ปกครองอยู่ทางฝั่งลาว ต่อมาเกิดการสู้รบกันนานถึง7 ปี เรื่องการแบ่งอาหารไม่ยุติธรรม พระอินทร์จึงยุติสงครามด้วยการให้พญานาคทั้งสองสร้างแม่น้ำแข่งกัน พญาศรีสุทโธนาคราชจึงพาบริวารไพร่พลอพยพออกจากหนองกระแส สร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออกของหนองกระแส เมื่อถึงตรงไหนที่เป็นภูเขาก็คดโค้งไปตามภูเขา หรืออาจจะลอดภูเขาบ้างตามความยากง่ายในการสร้าง พระยาศรีสุทโธนาคราชเป็นคนใจร้อน แม่น้ำนี้จึงคดโค้ง เรียกชื่อว่าแม่น้ำโขง 5. พญาศรีสัตนาคราช มีความเชื่อว่าเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคแม่น้ำโขงด้านฝั่งลาว มีเศียรเจ็ดเศียร เป็นตระกูลพญานาคที่มีมาตั้งแต่พุทธกาล มีความใกล้ชิดพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นต้นตระกูลแห่งพญานาคทั้งหมด มีบริวาร 5,000 ตัว เป็นพญานาคที่ชอบรักษาศีลปฏิบัติธรรม และมาที่วัดพระธาตุพนมเสมอ เป็นเพื่อนกันกับพญาศรีสุทโธนาคราชที่ปกครองอยู่ทางฝั่งไทย พญาเพชรภัทรนาคราช หรือพญาเกล็ดแก้วนาคราช เป็นพญานาคที่มีผิวกายสีเงิน เหมือนแก้ว มีหงอนและเศียรสีแดง มีเศียรเดียวเป็นลูกขององค์อนันตนาคราช 7. พญานาคดำแสนสิริจันทานาคราช เป็นพญานาคราชตระกูลกันหาโคตมะ องค์สีดำ มีผิวกายเป็นสีดำ อายุ 90,000 ปี 8. พญายสมันนาคราช หรือพญายสมันรายะนาคราช เป็นโอรสในพญาอนันตนาคราช และเจ้านางสร้อยแสงคีรี ทรงเป็นสหายร่วมรบกับพญาเพชรภัทรนาคราช พญาภาคินนาคราช และพญานฤบดินทร์นาคราช พญายสมันนาคราชเจ้านั้น มีเทพเจ้าแห่งสมุทรเป็นผู้ประสิทธิ์วิชาให้ จึงทำให้เป็นเอกในด้านการรบ 9. พญาคันตสีเทวานาคราช พระองค์เป็นหนึ่งในกองทัพนาคาธิบดี ทรงงดงามปรีชา สามารถโดดเด่นสมเป็นชายชาตินักรบ ทรงเก่งกาจมีปัญญาล้ำเลิศที่สุด กายของพระองค์มีสีทองล้วน พระเศียรเก้าเศียร ร่างกายกำยำใหญ่โต พละกำลังมหาศาล ชอบการจำศีลวิเวก รักสันโดษ ยึดมั่นถือมั่นวาจา เป็นสัจจะ ในส่วนของเรื่องบั้งไฟพญานาคกับเทศกาลวันออกพรรษา ในพระพุทธศาสนานั้น มีเรื่องเล่าที่มาของพญานาคว่า ในสมัยพุทธกาลมีพญานาคตนหนึ่ง มีนิสัยดุร้าย มีพิษร้ายแรงในตัวถึง 64 ชนิด สามารถอาศัยอยู่ใต้ดิน หรือบาดาลได้ โดยพญานาคตนนี้ได้มีโอกาสนั่งฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า แล้วเกิดศรัทธา จึงเลิกนิสัยดุร้าย ก่อนแปลงกายเป็นมนุษย์ออกบวชเป็นพระภิกษุ แต่เพราะเป็นสัตว์เดรัจฉานจึงไม่สามารถบวชได้ และปวารณาตนเป็นพุทธมามกะ กลายเป็นที่มาของชาวพุทธสำหรับเรียกคนที่บวชก่อนจะเป็นพระอรหันต์ว่า นาค และในวันออกพรรษาขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี จะมีปรากฏการณ์ลูกไฟลอยขึ้นเหนือน้ำ บริเวณแม่น้ำโขง ชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธ และศรัทธาในพญานาค จึงเชื่อกันว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของพญานาคที่ปล่อยไฟ เหล่าบรรดาพญานาคี นาคเทวี พร้อมทั้งเหล่าบริวาร จึงจัดทำเครื่องบูชา เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า หลังจากที่เสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปโปรดพุทธมารดาจนครบ1 พรรษา 3 เดือน มายังโลกมนุษย์ ชาวบ้านจึงเรียกว่า บั้งไฟพญานาคนั่นเอง